สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า เก้า รายการ สินค้าชิ้นแรก แหวนเขียวส่องหน้ามาคี เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดสาม กรัม ประดับเพชรกลม ยี่สิบหก เม็ด ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต และเพชรแชปเปอร์ ยี่สิบแปด เม็ด ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต รวมเพชร หนึ่งจุดสามศูนย์ กะรัต เขียวส่องทรงมาคีพร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยมากค่ะ งานดูโมเดิร์นนำเพชรแฟนซีมาประดับล้อมเขียวส่องที่เจียระไนทรงมาคี เนื้อเขียวส่องใสเล่นไฟดี เป็น setting ที่ดูสวยหรู ไม่ซ้ำงานดีไซน์ทั่วไปค่ะ เขียวส่องเป็นพลอยเนื้อแข็งในตระกูลควอรันดัม มีอีกชื่อเรียกว่ามรกตจันทร์ค่ะ แหวนนิลาสตาร์ล้อมเพชร เรือนปาหะหนัก เจ็ดจุดหนึ่งสาม กรัม ประดับพลอย สอง กะรัต พร้อมใบเซอร์ เพชรบาเกตผสมเพชรกุหลาบ รวม สี่สิบ เม็ด ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าหก ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting สวยค่ะ พลอยเป็นนิลาพม่าเป็นพลอยดิบนะคะ เป็นพลอยที่มีปรากฏการณ์ขึ้นแฉกดาวหรือ star เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ แหวน setting สวยมีการยกระดับชูขึ้น เป็นชิ้นงานที่มีมิติแล้วใส่ประดับดูโดดเด่น งานชิ้นนี้จัดว่า setting ดูสวยค่ะ ใช้เพชรบาเกตผสมกับเพชรกุหลาบประดับร่วมกัน งาน setting สวยดูไม่ธรรมดาค่ะ แหวนหากไม่ต้องปรับไซส์เซอร์พลอยชำระก่อน สิบสี่ นาฬิกาส่งของวันนั้นค่ะ แหวนทับทิมพม่า สาม เม็ด เรือนทอง สิบสาม เค หรือทอง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนัก สองจุดแปด กรัม หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ ศูนย์จุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้า หนึ่งจุดห้า ราคา แปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานทับทิมล้วน ทับทิมสวย เนื้อแก้วค่ะ เป็นงานที่นำทับทิมมาเรียงราย สาม เม็ด ดูเต็มหน้าแหวน ความสวยงามของพลอยทั้ง สาม เม็ดบนตัวเรือนสีทอง เหมาะกับการใส่ประดับนิ้วได้ในทุกๆวันค่ะ การวัดขนาดแหวนในแต่ละนิ้วที่ถูกต้องไม่ควรเล็กหรือใหญ่เกินไป เพราะในหนึ่งวันนิ้วคนเราจะบวมและหดในเวลาที่ต่างกัน หากเล็กไปกรณีนิ้วบวมจะใส่เข้ายาก หลวมไปหน้าแหวนจะหมุนขณะใช้งาน โดยปกติแล้วคนเราจะใส่แหวนได้ในเบอร์บวกลบหนึ่งจากขนาดแหวนที่วัดไว้อย่างถูกต้องค่ะ แหวนทับทิมสยาม เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด กรัม ประดับทับทิมสยาม สามสิบเจ็ด เม็ด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าหก ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้นำทับทิมสยามเจียระไนทรงกลม มาประดับเต็มหน้าแหวน เป็นแหวนที่ดีไซน์ออกมาแล้วดูสวยเด่นค่ะ สีของทับทิมออกม่วงแดง เหมาะกับผู้ชอบงาน setting ที่ไม่ธรรมดา ใส่ขึ้นมาแล้วดูสวยสะดุดตาแน่นอนค่ะ ในกรณีที่คุณลูกค้าต้องการปรับขนาดแหวน ทางร้านลดขนาดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ กรณีเพิ่มไซส์ ทองที่ใส่เข้าไปจะเป็น สิบแปด เค ไม่ว่าตัวเรือนเดิมจะเป็นปาหะหรือทองชนิดใดนะคะ แล้วทางร้านจะถ่ายวิดีโอของเบอร์สินค้าสุดท้าย ให้คุณลูกค้าชมก่อนจัดส่งค่ะ คุณลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้ว่าเพชรและพลอยบนหน้าแหวนอยู่ครบหรือไม่ และก้านแหวนสภาพเรียบร้อยดีค่ะ แหวนหยก ล้อมหยก ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดสอง กรัม ประดับหยกเม็ดกลางขนาด หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัต เป็นหยก Type A พร้อมใบเซอร์ ล้อมหยก แปด เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต เพชรที่ประดับ แปด เม็ด ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัต หน้าแหวนทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหยกที่ดีไซน์สวยแปลกตาค่ะ นำหยกเนื้อแก้วประดับตรงกลาง และล้อมด้วยหยกเขียวเข้มขึ้นมาอีกโทนหนึ่ง วงนอกแซมด้วยเพชรขนาด สอง ตังค่ะ เป็นงานหยกที่ดีไซน์ไม่ซ้ำกับงานหยกทั่วไป หยกพม่าขึ้นชื่อว่าเป็นหยกคุณภาพดีค่ะ หยกเป็นอัญมณีที่มีความเชื่อมายาวนานว่า หากผู้ใดครอบครองหรือมีหยกไว้กับตัว จะทำให้สุขภาพดี และดึงดูดความโชคดีให้กับผู้สวมใส่ค่ะ สร้อยข้อมือไพลินรอบวง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบสองจุดสามสี่ กรัม สร้อยหน้ากว้าง ศูนย์จุดห้า เซน ยาว สิบห้าจุดห้า เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สองหมื่นเจ็ จ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้พลอยเยอะค่ะ พลอยสีสม่ำเสมอทั้งชิ้นงาน เป็นไพลินที่เจียระไนทรงกลม วางประดับเรียงรายรอบเส้น เนื้อไพลินสวยเล่นไฟดี งานพลอยหรือเพชรรอบวงเป็นงานสวยหรูหรา งานชิ้นนี้สร้อยมาค่อนข้างสั้นค่ะ หากคุณลูกค้าต้องการเพิ่มความยาวทางร้านไม่แนะนำค่ะ ต่างหูพลอยตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สองจุดเจ็ด กรัม ประดับพลอยเจียระไนแบบ บิโอเลตคัท ความยาวจากก้านเกี่ยวถึงปลายสุดยาว ห้าจุดสาม เซน ราคา เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวยน่ารัก เป็นงานของญี่ปุ่นค่ะ ดีไซน์ตุ้งติ้งประดับพลอยหลากสีสัน การเจียระไนแบบเหลี่ยมสับปะรด ทำให้พลอยเล่นแสงวิบวับ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใส่แล้วดูสวยสดใส การเล่นไฟในทุกมุมกระทบของแสงสัมผัสพลอยทำให้ชิ้นงานดูมีเสน่ห์ชวนมองค่ะ แหวนไพลินซีลอนสี cornflower ประดับเพชร เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก สี่จุดสี่ กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรแชปเปอร์รวม ยี่สิบสอง เม็ด ศูนย์จุดสามเจ็ด กะรัต ไพลิน ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งคูณหนึ่งจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานพลอยสวยและ setting สวยค่ะ พลอยสี cornflower เป็นสีหายากค่ะ setting ใช้เพชรแชปเปอร์ประกบร่วมกับเพชรกลม ชิ้นงานดูสวยทันสมัย หน้างานขนาดไม่ใหญ่นะคะ การประมาณขนาดสินค้าให้คุณลูกค้าดูจากตัวเลขที่วัดไว้โดยประมาณจากไม้บรรทัดที่วางตรงหน้า จะประมาณขนาดได้ใกล้เคียงความจริงที่สุดค่ะ การปรับไซส์แหวนทางร้านจะใช้เป็น สิบแปด เค ขาวใส่เข้าไป หากคุณลูกค้าต้องการเป็นแพลทินัมค่าปรับไซส์ละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนทับทิมประดับเพชรลูกโลก เรือนทอง สิบสาม เค หรือทอง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนัก สามจุดสองห้า กรัม หน้าแหวนขนาด ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสาม ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดย่อมๆนะคะ เป็นงาน setting เรียบๆ โดยใช้ทับทิมพม่าหลังเบี้ยประดับตรงกลาง นำเพชรลูกโลกประดับซ้ายขวาและมีทับทิมเม็ดเล็กๆเสริมที่บ่าข้างค่ะ จัดว่าเป็นงานดีไซน์ที่จัดเรียงได้ลงตัว ตัวเรือนมาในสภาพดี ทับทิมสวยไม่มีรอยบิ่น ร้าวหรือลานที่ผิวหน้าค่ะ เป็นชิ้นงานที่ซื้อแล้วได้ใช้บ่อยๆ setting แบบนี้ใส่ประดับในชีวิตประจำวัน ก็สวยดูดีมีราคาค่ะ งานหลุดจำนำเป็นสินค้าที่คุ้มค่าคุ้มราคาแก่การพิจารณาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ